หวัดดีเยาวรุ่นอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับน้องมีทองไปไหน คนสวยไปไหน คนสวยจะไปไหนนี่เอาคนสวยสวยจังเลยน้องชื่อคนสวยไปไงฮะน้องมีทองนะให้นะอุ้มนะอุ้มน้องมีทองหน่อยเลยน้องมีทองมาแต่เช้าแล้วนะจ๊ะวันนี้เริ่มต้นนะไม่ยอมอยู่กับที่แล้วเนี่ยเดินมาแล้วนะเนี่ยน้องมีทองน้องมีทองลูกรักของแม่เล็ก
ได้ไหม
เด็กเขาหัวปักหัวปั๊มใช่ไหม
ไม่มีขี้กล้าเลยสักตัว
เนี่ยรักหัวปักหัวปั๊มไหม
มึงเอาไปใช้จมูกมันเหรอเนี่ย
หัวปักหัวปั๊มเลยเอาแมวตัวโควิดอีกหน่อยก็หัวปักหัวปั๊มนะครับ
ตัวโควิด นี่ก็
นี่
จะออกแล้ว
ไม่ได้รักหัวปักหัวปั๊มนะเก็บขี้หัวปักหัวปั๊มกันไปเลยทีเดียว
ตัวดูตัวมาเลย
อีกหน่อยแม่ก็จะต้องเก็บขี้หัวที่หัวปั๊มเลยนะจ๊ะเรากลัวเรากลัวตกกันเรากลัวตกกับลูกเอา
มันตัวตก เดี๋ยวจะเข้ากดน้ำที่นั่น
อะไรนะ
ไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจหนูแล้วลูก
ไม่สนใจแล้ว
เอาเดี๋ยวล่วงหล่นล่วงหล่นกลัวตกลูกอ่ะวางก่อนลูกไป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 ลูกไปไปลูกไปกันครับไปกันลูกนี่อะไรนี่ทองนี่ทองน้องไม่ทองนะนั่นมีทองจะเห็นมนุษย์นะตกใจครับแม่นี่คนลูกคนนี่คนอ้วนลูกอย่าตกใจมีคนอ้วนนะลูกนะโอเครู้แล้วรู้แล้วคนเอามาแล้วจ้าวันนี้เดี๋ยวน้องคนหนึ่งนะครับน้องมีเงินนะครับสวัสดีมีเงิน Good morning. How are you today? Welcome to ปรึกษาศาสตร์นะครับ Hello มีเงินมาเร็วมาเล่นกันมาเล่นกันเถอะมีเงินมีเงินจะเป็นแมวสามสีนะครับส่วนมีทองจะเป็นแมวสองสีนะครับสีทองกับสีขาวนะครับไปไหนแล้วลูกกำลังสนกันเลยนะครับอีกวันสองวันน้องคงต้องอยู่ในกรงแล้วนะครับผมเพราะว่าน้องเริ่มกินได้แล้วเดี๋ยวน้องจะอึกับฉี่แม่เขาเก็บไม่ไหวนะครับผมอยู่บ้านคนเดียวพยายามฝึกให้นางอึอยู่ในกองทรายอยู่นะไม่รู้นางจะทำได้หรือเปล่าเอานั่นตกน้ำหรือมั้งอะไรนะลูกสนุกสนานได้เลย
นั่นเขาเป็นเรื่องของอะไรวะ
เล่นกองทรายแล้วกินน้ำแล้วหัวทิ่มหัวทิ่ม
น้ำเต็มมั้ง
ระวังหัวทิ่มนะลูกนะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนโอเคครับแต่ว่าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับวันด้วย
มึงมาปุ่มไปทิ้งสิปุ่มไปทิ้งที่สาย
โอเคครับ
ไม่จัน